เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับศึกฟุตบอลวันนี้ครับก็นำมาฝาก2คู่ครับคู่แรกครับเราจะไปอยู่กันในนามของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหยิบยกมาครับสำหรับในด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีและต้องบอกได้เลยครับผลงานในทางด้านของขุนค้อนครับนัดล่าสุดครับไม่ดีเลยครับต้องบอกได้เลยว่าพวกเขาเดี๋ยวนะครับหลุดแพ้ในทางด้านของซันเดอร์แลนด์ไปครับ3-0ครับแต่สำหรับในด้านของเชลซีหลุดเสมอกับคริสตัลพาเลซมา 0-0 สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเวสต์แฮมนะฮะจะอยู่ในรูปเกม 3-4-2-1 ส่วนในทางด้านของเชลซีครับจะอยู่ในรูปเกม 4-2-3-1 ครับต้องบอกได้เลยครับวันนี้ครับหน้าเป้าของเชลซีครับใช้ในทางด้านของเซาเปโดครับแล้วก็โคพาเมอร์ขับเคลื่อนในแดนกลางส่วนในทางด้านของเวสต์แฮมนะฮะต้องบอกได้เลยว่าเวสต์แฮมเนี่ยนะครับพักหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าหลังรั่วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยครับเกมรุกเนี่ยถ้าเทียบกันกับในด้านของเชลซีวันนี้แผงหลังของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องระวังให้ดีครับเพราะว่าเกมรุกของเชลซีด้วยสไตล์ที่หลากหลายเท่าวันนี้นะเข้าฝักมาผมว่าเชลซีผ่านได้สบายครับยึดใจครับให้ไปมองที่เชลซีแล้วกันครับและอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับในทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะต้องเจอกับในทางด้านของ RB ไลป์ซิกในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับและต้องบอกได้เลยครับว่าคู่นี้น่าสนใจเป็นอย่างมากๆเดี๋ยวครับในทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยวันนี้อยู่ในรูปเกม 4-2-3-1 ครับใช้ในทางด้านของหลุยส์ดีอาร์ตรวมไปถึงแฮร์รี่เคนเพื่อล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนในทางด้านของ RB ไลป์ซิกแน่นอนอยู่แล้วพวกเขาจะมาในรูปเกม 4-3-3 RB ไลป์ซิกเปิดเกมริมเส้นส่วนในทางด้านของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เชื่อว่าจะเจาะในแดนกลางแล้วก็ตีออกข้างเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าหลุยส์ดีอาร์ตเข้าฝักหรือว่าแฮร์รี่เคนมีจังหวะผมเชื่อว่าเกมนี้ครับจะสนุกสุดมันแล้วก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่เอาชนะในทางด้านของ RB ไลป์ซิกไปนี่คือศึกฟุตบอล2คู่ที่ไม่ต้องลง detail เยอะมากมายครับชอบก็จัดได้เลยเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าคู่แรกเราให้มองไปที่เชลซีคู่ที่2เราให้มองไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับ และพี่ๆท่านใดที่อยากจะมาเจอชุด3กระสอบ4กระสอบรวมไปถึงสูงแรกของเราในโรงแรมในโกดังก็ไปที่ @zt95 หรือไม่พี่ๆก็สแกน QR Code ท้ายคลิปครับผมทิ้งไว้ให้แล้ววันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ